สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ เช้าวันนี้ซันดาฟาร์มก็มีคำความรู้ข้างคอกจะมานำเสนอให้กับพี่น้องคนเลี้ยงควาย วันนี้ขอขอพูดเรื่องควายอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีวัวนะ เนื่องจาก ปีใหม่มานี้นะครับมีคลิปเผยแพร่มาเป็นที่กว้างขวางเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่งนะครับได้ไปช่วยพี่น้องชาวบ้าน ที่เดือดร้อนเพราะว่าควายมานอนขวางถนนในหมู่บ้านนะครับไม่กล้าที่จะไล่กันก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่มานะครับเจ้าหน้าที่ท่านนี้ก็มาดึกดื่นเที่ยงคืนนะรู้สึกว่า เห็นในข่าวบอกว่าเที่ยงคืนเนาะท่านมาไล่ควายให้แต่ต้องขอ ชื่นชมจากใจผ่านคลิปนี้ไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนั้นนะครับซึ่ง ท่านได้เสียสละเวลามาดูแล ชาวบ้านประชาชนนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมแต่ในเรื่องที่น่าชื่นชมในฐานะผมเองมีประสบการณ์การเลี้ยงควายมายาวนาน ก็มีเรื่องจะมา เตือนพี่น้องมือใหม่นะครับพี่น้องครับ ภาพที่ท่านตำรวจท่านนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนั้นท่านทำก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องการเสียสละเป็นเรื่องการดูแลประชาชนเนาะแต่ถ้าพี่น้อง มี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในบ้านพี่น้องเองมือควายวัวชาวบ้านเขาหลุดมาเออควายชาวบ้านเขาหลุดมาหรืออะไรต่างๆพี่น้องอย่าเข้าหาควายในลักษณะมือเปล่านะครับมือเปล่าอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ท่านนี้เข้าอันตรายมากครับถ้าไปเจอแม่ควายที่ดุดุเพราะว่าในคลิปนั้นน่ะ เขา เข้าใจผิดนึกว่าควายลูกควายตัวที่นอนเป็นแฟน เป็นเป็นแฟนที่จริงไม่ใช่นะครับ ลูกควายตัวนั้นเป็นลูกของของแม่นั้นนะครับเป็นลูกเป็นควายตัวผู้ตะกอนน้อยๆยังหนุ่มยังหนุ่มน้อยอยู่นะครับถ้า ถ้าพี่น้องไปเจอแม่ควายบางตัวหวงลูกนะครับจะทำร้ายได้ อ่าแล้วก็ส่วนใหญ่จะทำร้ายด้วยถ้าหลุดถ้าหลุดมาในลักษณะนี้เขาจะตื่นกลัวเขาจะเกิดความระหวาดระแวง ทีนี้เขาก็จะทำร้ายคนที่เข้าไปใกล้ลูกเขาเข้าไปใกล้ตัวเขาท่านเจ้าหน้าที่ท่านนี้เข้าไปลักษณะมือเปล่าแต่โชคดีแม่ควายตัวนี้นิสัยไม่ดุไม่ดุไม่ก้าวร้าวนะครับก็เลยไม่มี อุบัติเหตุเกิดขึ้นแต่ผมไม่ได้ออกมาตำหนินะครับผมออกมาเตือนพี่น้อง เอฟ ซี ว่าอย่า อย่าอย่ามืออย่าเข้าหาควายที่ไม่ใช่ควายเรามือเปล่าเข้าไปนะครับอันตรายมากนะครับอันตรายมากพี่น้องควรจะถือไม้ที่มีความแข็งแรงและก็มีความยาวเพื่อป้องกันตัวเองธรรมชาติของควายนะครับธรรมชาติของควายถ้าเขาไม่ใช่ ถ้าเขา หลุดมาแบบนี้ครับนะครับหลุดมาแบบนี้ไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรนะครับที่หลุดมาแบบนี้คือ เราจะต้องใช้ไม้ถือไม้ไล่เขาแล้วเขาจะไปในเหตุการณ์นั้นเขาไม่ได้พูดรู้เรื่องหรอกครับเขา เขากลัวนั่นเองเขาหวาดกลัวนั่นเขาเลยหนีเดินหนีออกไปนะฮะผมอยากจะเตือนพี่น้อง เอฟ ซี คนที่ไม่รู้จักควายดีนะครับเวลาเข้าหาควายให้ถือไม้ที่แข็งแรงพอที่จะป้องกันตัวเองได้เราไม่ได้ถือไปตีเขาหรือไม่ได้ไปทุบทำร้ายเขาหรอกครับเราถือป้องกันตัวเราเองแล้วก็เป็นการขู่กำราบเข้าไปในตัวเราเราวิธีการไล่ก็คือใช้ไม้เคาะที่พื้นป๊อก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 ไปครับ นะหรืออาจจะเคาะที่ตัวเขาเบาๆเป็นการเตือนว่าอย่าอยู่ตรงนี้ให้รีบออกไปเขาก็จะกลัวนะครับเขาจะกลัวแล้วเขาจะเดินหนีไปในที่สุดนะฮะบอกเป็นห่วงครับเป็นห่วงไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเห็นเป็นเรื่องไม่ดีจะตำหนิติเตียนเจ้าหน้าที่อะไรท่านนั้นนะไม่ไม่ใช่นะครับผมชื่นชมด้วยใจแต่เป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี กลัวว่าจะไปจะจำรูปแบบนั้นไปนะครับกลัวว่าจะไปจำแบบที่ตำรวจท่านไล่ไปยกมือไหว้อย่างนั้นถ้าเกิดแม่มันห่วงลูกมันนะครับแม่บางตัวห่วงลูกมากขณะนั่งยกมือไหว้งั้นควายใช้เขาขวิดได้เจ็บมากนะครับ ขวิดถึงขนาด ลำไส้ ออกมานอกท้องก็มีนะครับมีให้เห็นทุกปีอย่าไว้ใจควายนะครับควายนี่เป็นไว้ใจไม่ได้เขาเป็นสัตว์ป่าธรรมชาติของเขาก็จะเถื่อนดิบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ คลิปที่เห็นที่ทำนั้นก็คือเป็นเรื่องดีของการเสียสละแต่พี่น้องเวลาถ้าเกิดขึ้นกับตัวพี่น้องเอง บังเกิดว่ามีวัวควายใครหลุดมาพี่น้องจะไล่ออกจาก ของเราไปจะไล่ออกจากถนนหรืออะไรจะไล่ออกจากอะไรต่างๆให้พี่น้องถือไม้ที่แข็งแรงนะครับแล้วขู่เขาไล่เขาออกไปนะครับอย่ามือเปล่านะครับด้วยความห่วงใยนะฮะเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องจริงๆครับกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุเพราะมันเกิดทุกปีขนาดเจ้าของเองนะครับเจ้าของเองถ้าไม่เข้าใจอารมณ์ของควายเนี่ยจังหวะควายกลับสัตว์หรือควายคลอดลูกใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาห่วงนะครับเขาห่วงลูกก็อันตรายเกิดขึ้นเยอะมากครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ